Hello everybody, welcome to Toyota at United พระรามสามนะคะสวัสดีทุกท่านนะคะเจอกันกับมะตูมอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะแน่นอนนะคะเปิดตัวมาพูดภาษาอังกฤษขนาดนี้สากลขนาดนี้คุณคะ วันนี้นะมะตูมจะพามาดูรถใหม่ที่มีเอกลักษณ์มาก ๆ เป็น Limited Edition นะคะดูจากแต่งองค์และกระทรงและกระทรงเครื่องขนาดนี้ เป็นรุ่นไหนไปไม่ได้นะคะนอกจาก Toyota C H R by Karl Lagerfeld Design in Paris for your road นะคะต้องบอกไว้ว่าตัวนี้มีเพียงแค่ สองร้อย คันในประเทศเท่านั้นนะคะซึ่งวันนี้มะตูมพาทุกท่านมาอยู่กันที่ Toyota at United พระรามสามอยู่แล้ว เขามีตัวโชว์ที่แบบสวยดุดันแฟชั่นนำสมัยขนาดนี้นะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันข้างในเลยนะคะว่าจะสวยจริงหรือเปล่า แกงกันหรือเปล่า ไม่มีนะคะ ตามเข้ามาเลยค่ะ ฮัลโหล มีใครอยู่ไหมคะ คุณคะ ตอนนี้เราเข้ามากันในโชว์รูมฝ่ายขาย Toyota at United แล้วเนี่ยค่ะที่สาขาพระรามสามนะคะ ต้องบอกว่าข้างในก็สวยมาก เขาเป็นโชว์รูมที่แบบว่าคุณเก๋และดีไซน์สวยไม่ใช่แค่รถนะคะโชว์รูมเขายังเลิศอีกนะคะแต่ต้องบอกว่าตั้งแต่เข้ามาเนี่ยมีรถหลาย ๆ รุ่นเลยนะคะที่เขามีโชว์นะคะแล้วก็มีขายนะคะสามารถมาทดสอบทดลองขับได้นะคะแต่ละรุ่นเป็นยังไงเซลล์ที่นี่เขามีบริการตลอดค่ะคุณขาใครสะดวกก็ติดต่อกันเข้ามาได้เลยอันเลยค่ะ แล้วตอนนี้เนี่ยเราต้องขอตัวช่วยนิดนึงนะคะเพราะว่าไม่รู้ข้อมูลเลยว่าเขาเลิศยังไง ปังยังไงนะคะสำหรับรถคันนี้ และขอเชิญนะคะพี่เมย์ที่ปรึกษาการขายเชิญค่ะค่ะ คุณพี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวให้เพจรู้จักนิดนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ เมย์นะคะ ที่ปรึกษาทางด้านการขายประจำโชว์รูม Toyota at United สาขาพระรามสามค่ะ
อ๋อพี่เมย์เป็นเซลล์ที่นี่
ใช่แล้วค่ะ
พอดีน้องเนี่ยอยากจะมาดูรถที่เป็น Limited Edition ลูกเพจ Toyota at United นะคะสอบถามมันเข้ามาเยอะมาก ๆ ว่าคันนี้เขาเด่นยังไง เลิศยังไง และทำไมเขาถึงมีขายแค่ สองร้อย คันเท่านั้น พี่เมย์ให้คำตอบหนูได้ไหม
ให้ได้เลยค่ะ
เริ่มเลย
ขึ้นชื่อว่า limited ไงคะ
ยังไงเอ่ย
สายฝอสายแฟร์ต้องมี fashionista ต้องจับจองเป็นเจ้าของนะคะแน่นอนความ
ค่ะ อ่า
limited มันก็ไม่ได้มีเยอะไงมะตูม
ค่ะ
และมากไปกว่านั้น การที่มี limited จำนวนคันน้อยเนี่ยมันยังไม่เท่ากับว่า limited ไปด้วยออปชั่น
อ่า
อ่า สิ่งที่เราจะเห็นแล้วเราก็จะว้าวเนี่ยเดี๋ยววันนี้พี่เมย์จะพามะตูมไปชมที่รถ
พี่เมย์เขาจะบอกว่าไม่ได้สวยแค่ภายนอกนะจ๊ะ ภายในฉันยังสวยด้วย
ใช่ค่ะ สวยมาจากภายในนะคะ
พี่เมย์นั้นเหมาะกับหนูเลยนะ
ใช่เอาจริงๆพี่เมย์เห็นมะตูมครั้งแรกอะพี่เมย์รู้เลยว่า
เหมาะกับหนูเลยนะ
รถคันนี้เหมาะกับมาตูมมาก
อ่า อันนี้คืออวยหนึ่งแล้วนะคะคุณผู้ชม
ค่ะ อวยหนึ่งใช่
ยังไงต่อ
อย่างที่สองเลยนะคะ
เริ่มจาก
สิ่งที่มันเหมาะสมเลยก็อย่างที่บอกว่าด้วยความที่เป็นดีไซน์เฉพาะของมันเดี๋ยวพี่เมย์พามาตูมเนี่ยมาดูตามจุดเลย
ค่ะ อ่า ค่ะ
ในส่วนของไฟหน้าก็จะเป็น Full แอล อี ดี พร้อมในส่วนของตัว Light Guiding นะคะตัว
อ๋อ
Daytime Running Light ตัวนี้เนี่ยคือเอาง่ายๆมันเจิดจรัสมาก มันเหมาะกับมาตูม ขับกลางคืนก็เจิด
จริง
ขับกลางวันก็เจิด
พี่เมย์เนี่ยพอหนูมองตอนแรกเลยนะคือสะดุดตามาก
ค่ะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ ก็จะเป็นแบบแอล
ค่ะ
อี ดี Light Guiding นะคะ แล้วตัวไฟเลี้ยวก็จะเป็น Sequential เวลาเราเปิดปุ๊บเนี่ย มันก็จะแบบมีความไหลลื่น smooth แบบว่าเป็นเส้นออกมาเลยสวย
อ๋อ
นะคะเลิศเลย ขับปุ๊บมีเอกลักษณ์ปั๊บนะคะ
ค่ะยังไงต่อ
แล้วก็ในส่วนของตัวด้านล่างนะคะ ก็จะมีชิ้นสเกิร์ตด้านล่างที่เป็นสีขาวมุกเป็นสีโดยเฉพาะนะคะ
ค่ะ โอ้ยตัวเนี้ยมันเด่น
ใช่ ไม่ได้เป็นสีขาวธรรมดานะ ขาวมุกค่ะ
ค่ะ
สวยและแพง
พี่เมย์ตัวนี้ติดมากับรถเลยไหม
ใช่ค่ะ เป็นดีไซน์ที่ออกมากับตัวรถเลยนะคะในส่วนของตัวแม็กนะคะ
ค่ะ โอ้โห
จะเป็นแม็กสิบเจ็ดลมดำนะคะ แล้วขยับขึ้นมาด้านข้างอีกนิดนึงค่ะ
ค่ะ
มาตูมมันเหมาะมากนะคะ
อ่า
สังเกตในส่วนของตัวหลังคาราวหลังคานะคะ ก็จะเป็นสีขาวมุกด้วยนะคะ
ค่ะ อือฮ
รุ่นทั่วไปไม่มีนะคะ
ึ
ในส่วนกระจกข้างนะคะ
ค่ะ
ในส่วนของตัวนี้ก็เป็นสีขาวมุกแวบมาตูมมาดูตรงนี้ ความเด็ดของมันคือสติกเกอร์ด้านข้างที่
อ่า
design by Karl Lagerfeld
อ๋อ เขามีชื่อแบบดีไซเนอร์ติดข้างรถให้ด้วย
ใช่ มาตูมขับปุ๊บเขาก็รู้เลยว่ารถคันนี้คือคนที่แบบ
พี่เมย์หนูบอกเลยนะว่าคันนี้ใครขับคนก็ต้องมอง
ใช่ ใครขับปุ๊บมีเอกลักษณ์ขึ้นมาโดยทันทีเลย
อ่า ถูกต้อง
ค่ะคันนี้นะพอมองด้านหลังปุ๊บจากด้านกันชนล่างมาตูมจะสังเกตเห็นว่ามีกันชนขาวมุกตัดไว้ด้วยใช่
ค่ะ ตัวนี้อ๋อ
แล้วเดี๋ยวเรามาตูมมองขึ้นไปอีกนิดนึงด้านบนหลังคามองจากด้านหลังปุ๊บเอกลักษณ์เป็นยังไง
นี่ใช่ไหม
สวยขับไปเหมือนใส่มงอยู่ตลอดเวลาค่ะมาตูมใช่ไหม
ค่ะพี่เมย์ตัวนี้เขาเป็นเขาเป็นไฟอะไรอะคะ
ตัวนี้จะเป็นไฟ แอล อี ดี เหมือนกันค่ะไฟเบรกดวงที่สามตัวนี้ก็เพิ่มความปลอดภัยขับปุ๊บใครเหยียบไฟเบรกตรงไหนยังไงใครก็มองเห็นตัวนี้
อ๋อ คุณผู้ชมแต่จะบอกว่าด้านหลังนะคะ นอกจากว่าโลโก้ C H R เขาก็ยังเติมชื่อดีไซเนอร์ติดมาให้ด้วยใช่ไหมพี่เมย์
ใช่ค่ะเป็นในส่วนของตัว
โอ้โหคุณ
Karl Lagerfeld นะคะเพราะเนื่องจากว่านิยามของเขาก็อย่างที่บอกว่าแฟชั่นนั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่เรื่องของเสื้อผ้าแต่มันเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับทุกสิ่งทุกอย่างเลยรถเองก็เป็นแฟชั่นได้
ใช่ อ๋อ คุณ มัน ใช่ มันคือแฟชั่นจริงๆสำหรับคันนี้ พี่เมย์แต่หนูว่าหนูกังวลนิดนึงข้างหลังเพราะปกติเนี่ยหนูเป็นคนแบบสายช้อปปิ้งอยู่แล้ว
สายช็อปใช่ไหมเหมา
แล้วก็ของเยอะบางทีแบบโอ้ขนกระเป๋าสามใบสี่ใบ
ได้พี่เมย์เปิดให้ดูด้านหลังห้องโดยสารนะคะเก็บสัมภาระด้านหลังเนี่ยพูดได้เลยว่า
ตรงนี้เป็นยังไง
ความกว้างขวางของมันนะคะไม่ได้แคบ
เฮ้ย
ดูไพทรงจากด้านนอกเนี่ยแบบอาจจะดูแคบ แต่จริงๆแล้วมันกว้างมาก
กว้างมาก
ใช่และมากไปกว่านั้นนะคะ ในส่วนของตัวเบาะพี่เมย์บอกเลยว่ามาตูมบางทีมาตูมก็จะมีแบบไลฟ์สไตล์แบบว่าไปเล่นแบบเซิร์ฟบ้าง
ค่ะ เอา
ปั่นจักรยานบ้างนะคะ
ค่ะ
ในส่วนของตัวเบาะก็สามารถพับเก็บได้ แล้วในส่วนของฝาปิดตัวเนี้ยก็สามารถถอดเก็บได้
อื
ใช่เบาะเนี่ยพับได้ทั้งซ้ายขวาเลยนะ
ม ค่ะ ต้องบอกแบบนี้ค่ะ หลายๆคนในเพจ Toyota at United นะคะ บอกว่าทำไมมอง C H R แล้ว มันดูแคบๆหรือเปล่า
ไม่
ไม่จริงเลยนะคะต้องบอกว่าตรงเนี้ยมาตุ่มเข้าไปนอนยังได้เลยคุณ
ไม่จริง ใช่มาตูมกับพี่เมย์ไปนอนด้วยกันทั้งคู่ได้อ่ะ
อ่า
อันนี้พูดเลยใช
ได้นะจริงๆแล้วบอกก็ยังพับอีกบางทีไปแคมปิ้งไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
่
ก็สามารถเก็บของได้เยอะมากๆเลยนี่นะคะพี่เมย์ทีนี้ต่อด้านหลังนี่เขาการันตีเรื่องความกว้างแล้ว ขอเป็นด้านในได้ไหมระบบเลิศไหม
ได้เลยค่ะ เอาละค่ะ ในส่วนของตัวรถนะคะ เห็นไหมว่าเปิดมาปุ๊บ เราก็จะเจอในส่วนของตัว scuff plate นะคะ หรือชายบันไดสแตนเลสที่มีดีไซน์เฉพาะเป็น C H R by Karl Lagerfeld นะคะ บอกได้เลยว่าการดีไซน์ของเราโดดเด่นทั้งตัวรถ แล้วก็ตัวชายบันได เอาง่ายๆว่าใส่ใจทุกจุดเลยก็ว่าได้ค่ะ เอาละค่ะมาตูม เดี๋ยวพี่เมย์นะคะ จะพามาตูมเนี่ยเข้ามาดูภายในรถนะคะ
อ่า
เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ
ตอนที่เข้ามานั่งในรถแล้วรู้สึกยังไงกับการที่เรามองเห็นครั้งแรก
เฮ้ยพี่เมย์ทำไมแบบตอนมานั่งแล้วอะรู้สึกว่ามันกว้างกว่าไหม
กว้างค่ะ confirm คืออย่างนี้พี่เมย์มีลูกค้าเนี่ยสอบถามหลายคนมากแบบอยู่ข้างนอกเนี่ยรู้สึกว่าเอ้ยรถมันแคบ
อ่า ค่ะ
อย่างที่บอกคูเป้ไฮไรเดอร์เขาออกแบบให้เป็นคูเป้มันดูทรงแบบเอ้ยเล็กกระทัดรัดมินิจังเลยแต่ปรากฏว่าเข้ามานั่งปุ๊บโอ้ในส่วนของตัวกระจกหน้าสังเกตนะคะ
ค่ะ อ่า ค่ะ
ในการมองเห็นทัศนวิสัยในการมองเห็นจะเห็นได้จุดกว้างขึ้นเนื่องจากว่าโตโยต้าออกแบบให้รถในส่วนของตัวคาน
อ่าฮะ
A ลง ในคาน A เล็กเนี่ยไม่ได้หมายความไม่ปลอดภัยนะ
ค่ะ
ระบบยังคงปลอดภัยแต่ว่าพยายามปรับจุดให้มองเห็นในจุดที่มันอับสายตาให้มากขึ้น
อ๋อจริงๆพี่เมย์เพราะว่าเนี่ยพอเข้ามานั่งดูข้างในแล้วอะค่ะรู้สึกว่ากระจกมันกว้าง
ใช่แล้วค่ะมันกว้างขึ้นยังไม่เท่ากับว่ากระจกหน้าเป็น acoustic glass นะคะกันในเรื่องของตัวเสียงรบกวนอะไรต่างๆด้วยกรองแสงความร้อนอะไรต่างๆนะคะทีเนี้ยในส่วนของตัวกระจกแล้วเนี่ยมันก็ขยับเข้ามาอีกนิดนึงตัวนี้ค่ะเหมาะกับมะตูมมากๆก็มะตูมชอบหนีคุณแม่ไปเที่ยวนะคะไม้เรียวต้องมาอันนี้ขับรถกลางคืนตัดแสงออโต้ให้นะคะ
อ๋อ ค่ะ มันยังไง อ่า ค่ะ <chuckles> อ๋อ
ในส่วนของตัวกระจกตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
ขับรถข้างหลังบางทีเนี่ยมะตูมเคยขับรถแล้วเจอแบบสิบล้อหรือว่ารถแบบที่ไฟขาวๆจ้าๆแล้วมันแยงตาเราใช่ไหม
ใช่ ใช่ถูกต้อง
ตัวนี้ตัดแสงให้ออโต้เลยนะคะแค่เปิดปุ๊บขับยังไงไฟก็ไม่แยงตามาตูม
อ๋อ ค่ะ
นะคะปลอดภัยแน่นอนนะคะแล้วก็ในส่วนของตรงนี้ค่ะเหมาะมากมาตูมก่อนลงรถแต่งหน้าเก๋ๆสวยๆมีไฟให้ทั้งสองมุมเลย
เช็คหน้าก่อนได้ก่อนไปทำอะไรใช่ไหมคะ
ใช่เช็ดน้ำลายก่อนเจอนมๆอ่าว่าไป
อ่าใช่ไหม
ในส่วนของตรงกลางนะคะ พี่เมย์ลงมาคอนโซลตรงนี้เลยสังเกตว่าดีไซน์การออกแบบเนี่ย
ค่ะ
smooth นะคะ
ค่ะ
เส้นสายต่างๆเนี่ยรับกันมากๆเลย อย่างที่บอกว่าดีไซน์ by Karl Lagerfeld พร้อมตัวสีขาวมุกนะคะ
อ๋อ
ที่ออกแบบมาในส่วนของตรงนี้
ค่ะพี่
สังเกตว่าเวลานั่งปุ๊บเนี่ยเวลาพี่เมย์อยู่ฝั่งของคนขับเนี่ย บอกได้เลยว่ารถคันนี้มันออกแบบมาเพื่อให้คนขับเนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางนะคะ
ค่ะ อา
ดังนั้นเนี่ยการ control ตรงนี้เนี่ยจึงเป็นเรื่องที่ง่ายมาก สามารถควบคุมได้ตรงพวงมาลัยแล้วก็กดตรงนี้ได้เลยนะคะ
อ๋อค่ะ
หน้าจอตัวนี้ไม่ได้เป็นหน้าจอเครื่องเสียงธรรมดานะ อย่างที่บอกว่านอกจะมี option ในเรื่องของตัวเครื่องเล่นอะไรตางๆ
อื่
การสะท้อนหน้าจอเข้าไปใน
ม ค่ะ
จอตัวนี้ยังมีในเรื่องของตัวระบบ
ค่ะ
T-Connect Telematic ด้วยนะคะ
อา
ตัว Telematic ตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่เมย์จะไปอธิบายให้มาตูมฟังอีกทีนึงด้านนอกนะคะ
ค่ะ ค่ะพี่เมย์
แล้วก็ขยับลงมาด้านล่างอีกนิดนึงนะคะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ ตัวแอร์พี่เมย์บอกเลยว่าแอร์คันนี้มันไม่ได้เป็นแอร์ธรรมดา
มันยังไงเอ่ย?
มันเป็นแอร์ที่ nanoe ค่ะ ปล่อยประจุลบให้มาตูมนั่งรถไปไม่ต้องกลัวไฟฟ้าสถิต
อ๋อ
ผิวชุ่มฉ่ำตลอดเวลา ผิวชุ่มชื้นมันทำให้ผิวเราไม่แห้ง
ค่ะ โอ๊ย เลิศมาก
ใส่ใจยันแอร์นะมาตูมรถคันนี้มาค่ะ
ค่ะ
แล้วตัวแอร์นะคะ ตัวแอร์เป็นตัวออโต้นะคะปรับอุณหภูมิแยกได้อ่ะอันเนี้ย
ค่ะ
ฝั่งพี่อ่ะชอบร้อนชอบเย็น
ค่ะ
พี่เลือกฝั่งพี่ได้ มาตูมชอบร้อนชอบเย็นมาตูมเลือกฝั่งของมาตูมได้
อา
หรือเราจะปรับควบคู่กันก็ได้ ทั้งคู่เราสามารถปรับไปด้วยกันได้
อา บางท่านหนาว
เอาว่า
บางท่านร้อนเนาะ
ใช่คนซ้ายชอบร้อน คนขวาชอบเย็นอะไรเงี้ย
อื ม
ปรับแยกปรับได้นะคะ
ค่ะ
ตรงนี้และอย่างที่บอกว่า nanoe เนี่ยปล่อยประจุลบออกมา
ค่ะ
ผิวชุ่มฉ่ำนะ
อา
แล้วก็ลงมาตรงด้านล่างนิดนึง
ค่ะพี่เมย์
ในส่วนของตัวเกียร์นะคะ ในส่วนของตัวเกียร์เนี่ย เราจะใช้ในส่วนของตัว อี ซี วี ที นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้ค่ะเบรกมือไฟฟ้านะคะ เข้าเกียร์ P ปุ๊บ ก็ล็อกปั๊บเลยนะคะ เหมือนดึงเบรกมือให้เราเลย ขับยิ่งปลอดภัยเข้าไปกว่าเดิมนะคะ จอดปุ๊บรถก็จอดสนิทปั๊บ เพิ่มความสะดวกสบายขึ้นมากับอีก สาม option ด้วยกัน นั่นก็คือตัวโฮเบรกนะคะ โฮเบรกตัวนี้เหมาะมากมาตูม อย่างสมมติว่ามาตูมขับรถติดๆเนี่ย
ค่ะ
รถติดไฟแดงปกติเราก็ต้องเลื่อนไปที่เกียร์ N ใช่ไหม
อา ใช
อ่า หรื่อบางทีเราก็ต้องดึงเบรกกันรถไหลอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
ตัวนี้เพียงแค่มาตูมกดปุ๊บเหยียบเบรกได้เลย ไม่ต้องไปที่เกียร์ N เลย
อ๋อ
พอถึงเวลาที่ไฟเขียวแล้วปุ๊บ มาตูมก็เหยียบคันเร่งไปต่อได้เลย
เดี๋ยว เขาอัตโนมัติให้เลย
ใช่แล้วค่ะ
คุณพระ
หน้าที่ของมาตูมคือขับเหยียบเบรก เหยียบคันเร่งจบเลย
ตัวเนี้ยช่วยเลย
ช่วยเลยยิ่งติดยิ่งไม่ต้องแบบมาจุกจิกนะคะ
โอ้โฮ
แล้วก็มีในส่วนของตัวโหมดการขับขี่ อี วี โหมด ใช้ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ด้วยนะคะตัวนี้นะคะ
เลิศตรงเนี้ยนะคะ
อ่ะแล้วพี่เมย์ขอขยับเพิ่มมาตรงกลางตรงนี้นิดนึง
พวงมาลัย
ในส่วนของตัวพวงมาลัยก็อย่างที่บอกนะคะว่า
ค่ะ
ในส่วนของคนขับเนี่ยควบคุมเป็นจุดศูนย์กลางทั้งหมดนะคะ
ค่ะ
ระบบความปลอดภัยไม่ว่าจะเป็นตัว Lane Departure Alert ควบคุมให้เราเนี่ยอยู่ภายในเลน
อืม
นะคะ รถจะออกนอกเลนเนี่ยมันจะหน่วงพวงมาลัยกลับมาให้เรา มาตูมเลี้ยวมาตูมแบบออกนอกเส้นทางบ่อยๆ ระบบจะเริ่มขึ้นมาเตือนแล้วว่าคุณต้องพักแล้วแหละ
อุ๊ย อันนี้ช่วย safety มากเลยนะ
safety มากๆใช่เหมาะมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
กับวัยเราๆเนี่ยก็คือในเรื่องของการขับรถและที่สำคัญในส่วนของตัวรถหน้าจอจะมีหน้าจอที่แสดงข้อมูลการขับขี่ไม่ว่ามาตูมจะขับเนี่ยน้ำมันเหลืออีกกี่กิโล หรือว่ารถเนี่ยใช้อัตราสิ้นเปลืองไปที่เท่าไหร่
ค่ะ
พี่ว่ามันเหมาะกับมาตูมมากๆเลย เพราะว่า บางทีมาตูมขับรถเนี่ยลืมดูว่าน้ำมันเนี่ยวิ่งได้อีกกี่กิโลไง
Oh my god ตัวนี้จะแสดงโชว์หมดเลย
ใช่ เราจะได้เตรียมตัวมากไปกว่านั้นนะคะ ในนี้ก็ยังโชว์สัญลักษณ์ต่างๆ อย่างเช่น เราขับรถเราไม่ค่อยเข้าเติมลมยางใช่ไหมมาตูมพี่รู้มาว่ามาตูมเนี่ย
ใช่ บางทีไม่ได้เช็คนะ
ใช่เดือนสองเดือนไม่ได้เติม อันนี้เนี่ยมันเลิศ
ค่ะ
คือถ้ายางไหนอ่อนปุ๊บมันจะมีสัญลักษณ์ขึ้นมาเตือนเลยว่ายางรถคุณอ่อนแล้วนะ
เอาแจ้งไปอีก
แจ้งไปอีกค่ะ แจ้งหน้าจอเลย ถึงเวลาปุ๊บมาตูมก็เอาเข้าไปเติมลมยางเท่านั้นเอง
โอ๊ย
ขับรถยังไงยางก็ไม่มีทางอ่อนนะ
ค่ะ
อ่ามากไปกว่านั้น รถคันนี้ก็มีในส่วนของตัว Dynamic Radar Cruise Control
อืม
ล็อกความเร็วให้ห่างจากคันข้างหน้าไงมาตูม
อา
ขับไปปุ๊บไม่อยากจะไปใกล้มากระบบจะเริ่มทำงานตามระบบที่ตั้งเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องถอนคันเร่งเตือน
ค่ะ
หรือว่าเสริมแรงเบรกอะไรต่างๆนะคะ
อันนี้ก็ safety เราอีกนะ
safe ในเรื่องของตัวล็อกความเร็วให้ห่างจากคันข้างหน้า
ค่ะ
หรือระบบเตือนก่อนการชนที่บอกเนี่ยแหละว่า
อืม
เอ้ย คุณยังไม่เบรกคุณยังไม่หยุดระบบจะทำงานให้ตาม step ให้เลย
อ๋อ ช่วยได้เยอะเลยนะคะ
ช่วยได้เยอะมากๆเลยสังเกตเลยค่ะว่าตัวเนี้ยสะดวกสบายมากๆเลย
ค่ะ คืออำนวยความสะดวกเราหลายอย่าง
ใช่ เรื่องของความปลอดภัย ความสะดวก ความสวยทุกอย่างอยู่ใน ซี เอช อาร์ Karl Lagerfeld คันนี้เลย
มันมากกว่าคำว่ารถนะคะพี่เมย์
ใช่ เพราะว่านอกจากรถและแฟชั่นเนี่ย
โอ้โฮ
มันจึงเป็นสิ่งที่แบบเอาพูดตรงๆคือ เหมาะกับมาตูมมาก พี่เมย์เห็นมาตูม walk มาแว็บแรกเนี่ยอุ้ยใช่เลยคนนี้ต้องเหมาะกับรถคันนี้เท่านั้น
ค่ะ คือเวลาเรานั่งเนี่ยพี่เมย์ Fashionista เข้าสิงเลยไหม
ใช่ค่ะ พอนั่งหลังพวงมาลัยปุ๊บ วิญญาณ fashionista เข้าสิงจริงๆค่ะใช
<chuckles> เข้าสิงเลยนะโอ้โหข้างในคือเลิศจริงๆนะคะทุกท่าน
่ โอเคค่ะ ใช่ แล้วมากไปกว่านั้นนะ พี่เมย์จะบอกว่ารถคันนี้ขนเพื่อนได้อีกเยอะเลย มาตูม
ค่ะ
พี่เมย์จะบอกว่าลูกค้าพี่เมย์ที่ออกไปเนี่ย หลายคนกลับเข้ามาถามว่า รถเนี่ยมันยังมีอีกไหมมีอยู่อีกกี่คัน
ค่ะ
นะเนื่องจากว่าเพื่อนๆเนี่ยก็สนใจ เดี๋ยวยังไงพี่เมย์จะพามาตูมไปดูในเรื่องของความปลอดภัยเพิ่มเติมพร้อมกับแคมเปญต่างๆนะคะ
ได้เลย
ได้จ้ะเรามาตูมเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ โอ้โห
พี่เมย์พาไปดูรถมาแล้ว
พี่เมย์นอกจากข้างนอกเนี่ยเขาดีไซน์แบบว่าเป็นเอกลักษณ์แล้วคุณ two-tone ใช้สีขาวกับดำมาผสมผสานที่แบบลงตัวมากๆนะคะแล้วก็แบบเป็นแบบทรงแฟชั่นน่ะ น่าต้องบอกเลยว่าเหมาะกับเราอย่างเรามากๆเลยนะพี่เม่ย์
ใช คือเนื่องจากว่า C H R เนี่ยดีไซน์เดิมทีเดียวว่าออกแบบเป็นรูปแบบเพชรแบบเป็นแบบเอกลักษณ์อยู่แล้วนะคะ
ค่ะ อือหือ
เมื่อมา match กับเจ้าพ่อสายแฟร์อีกนะคะ
อา
มันเล่ยเป็นความลงตัวที่แบบเป็นเคมีที่ตรงกันมากอะมาตูมและที่สำคัญอย่างที่พี่บอกว่าลูกค้าพี่เมย์ส่วนใหญ่นะ
ค่ะ
ที่เมื่อวันก่อนก็ออก คือสไตล์ไลฟ์สไตล์แบบมาตูมเลย
ค่ะ
คือ
คือแบบ
สายแฟร์ใช
ต้องเป็นแบบแฟชั่นอะไรอ่ย่างเงี้ยนะคะ
fashionista จ๋าเนี่ยต้อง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 จับต้องคันนี้ได้
แต่เอาจริงๆ ถ้าใครแบบใครชอบก็ออกได้เนาะซื้อได้จองได้เลย
ใช่ใช่ค่ะใช่
นะคะแต่ว่าเมื่อกี้เราค้างกันไว้ T-Connect คืออะไรพี่เมย์
ในส่วนของตัวระบบ Telematics T-Connect ตัวนี้นะคะ
อ่า
เป็นระบบของความปลอดภัยนะคะ
ค่ะ อ
ซึ่งมันเหืมาะมาก
ม
ๆ เลย ในส่วนของตัวเนี้ยเหมาะยังไง มาตูมเป็นสาวๆเนี่ยขับรถกลางค่ำกลางคืนนะคะ
อ่าฮะ ใช่
เอ๊ะมันเกิดอุบัติเหตุ เกิดเหตุฉุกเฉิน เกิดอุบัติเหตุอะไรสักอย่าง something เขาก็จะมีปุ่ม
ค่ะ อ่า
เอส โอ เอส ในรถให้เรากดโทรหานะคะ
ฉุกเฉินได้
ฉุกเฉินได้เลยนะคะ
อ่า
จะมีเจ้าหน้าที่เขามาวิ่งหามาตูมถึงที่เลยนะคะ
อ่า
เนื่องจากว่าตัวรถเนี่ยเราจะทราบพิกัดดีว่ารถของมาตูมอยู่ตรงไหนไง
ค่ะ
มาตูมแค่กดจิ้มจืด เอส โอ เอสเท่านั้นแหละเขารู้เลยทันทีว่าเธอต้องการความช่วยเหลือ
เขารู้เลย เดี๋ยวนะพี่เมย์มันกันรถหายได้ด้วยหรอ
มันมีในส่วนตัวระบบ Find My Car ไงในส่วนของตัวรถนะคะหนึ่งก็คือในเรื่องของตัว
อ๋อค่ะ
เอส โอ เอส สองก็จะมีในเรื่องของ
อ่า
option ตัวนี้แหละค่ะ Find My Car
ค่ะ อ่า
มาตูมเคยไหมแบบไปเดินห้างหิ้วของเยอะๆ แล้วก็แบบนึกไม่ออกว่า เฮ้ย ฉันจอดรถไว้ชั้นไหนวะ
โอ้ยเคยบางทีแบบว่าเราจำไม่ได้แบบไปหลายๆชั้นแล้วแบบไม่รู้ว่าจอดอยู่ชั้นไหน
เคยใช่ไหม ใช่ ไปเอ็มควอเทียไปอะไรพวกนี้ที่จอดเขาเวอร์วังใช่ไหม
ค่ะ อ่า
สิ่งที่มันเกิดขึ้นเลยก็คือว่าตัวเนี้ยมาตูมสามารถเช็คพิกัดของรถมาตูมได้ด้วยว่าอยู่ตรงไหนนะคะสามารถทำให้เราแบบเดินไปถึงรถเราได้โดยที่แบบไม่ต้องกลัวหลงอะลงจากรถไม่ต้องกลัวว่ารถเราจะจอดอยู่ชั้นไหนไม่ต้องกลัว
อ๋อ อ่า แล้ว T-Connect เขาช่วยอะไรอีกพี่เมย์
ช่วยอะไรเอาง่ายๆมาตูมเนี่ยอยู่พระรามสามสมมุตินะ
ค่ะ
เราตั้งอาณาเขตไว้ว่ารถออกเกินหนึ่งร้อยกิโลเมตร มันออกเกินกรุงเทพแน่นอน มันก็จะมี
อ่า
alert มาที่สมาร์ทโฟนของมาตูมด้วย
อ๋อ แจ้งเตือนมาที่โทรศัพท์เราด้วย
ใช่ สมาร์ทวอทอะไรพวกนี้เตือนหมดเลย เมื่อมีการสตาร์ทรถ
อ่า
มีการเคลื่อนย้ายรถออกนอกบริเวณที่เราจำกัดไว้
ค่ะ อ๋ออันนี้ก็ไม่ต้องกลัวนะครับแบบใครจะเอารถเราไปขายอะไรเงี้ย
นะคะ ถูกต้อง
ปลอดภัยแน่นอนเพราะระบบของ T-Connect
T-Connect ใช่ค่ะ
อ่า
และมากไปกว่านั้นนะคะ ยังมีในส่วนของตัวผู้ช่วยส่วนตัวด้วย
ค่ะ
มาตูมแบบว่า เอ๊ะวันนี้ฉันอยากจะไปเที่ยวหัวหิน ฉันอยากจะให้แบบ
อ่าฮะ
มีคนมาแบบจองโต๊ะให้ฉันหน่อย แล้ว reservation ร้านอาหารตรงนี้ให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
มาตูมก็สามารถโทรหา call center แล้วเขาก็จะทำการ booking ให้ด้วย
โอ้โห พี่เมย์มันอัจฉริยะไป
อัจฉริยะไหม นอกจากว่าเราจะขับขี่ปลอดภัย
ค่ะ
ในเรื่องของป้องกันรถหายค้นหาจุดตำแหน่ง เอส โอ เอส มีผู้ช่วยส่วนตัวแล้ว
ค่ะ อ่า
และยังมากไปกว่านั้นนะคะ ในรถมาตูมเพื่อนเยอะ
ใช
รถคันนี้สามารถแชร์
่
hotspot ได้ถึง เก้า จุดด้วยกันเลยนะคะ เนื่องจากว่าในตัวรถมี Wi-Fi อยู่ด้วยนะคะ อันนี้เหมาะมาก
คุณ จะใช้มือถือ iPhone iPad อะไรก็เชื่อมต่อได้หมด
ใช้ hotspot ได้เลยถึง เก้า จุดด้วยกันค่ะ สามารถเชื่อมต่อได้นะคะ
ต้องเรียกได้ว่าระบบเขาปัวปัวเลยคุณ
ใช่ค่ะ และมากไปกว่านั้นอย่างที่พี่เมย์บอก
ค่ะ
มาตูมก็จะลืมแบบว่า เอ๊ะ เช็คระยะไง T-Connect ก็ช่วยได้
อืม
ถึงเวลานัดหมายผ่านหน้าจอได้เลยจ้า
แค่จิ้มเลยเหรอ
จะเข้าศูนย์ที่ไหนใช่แล้ว
แรงมาก คุณไม่ต้องโทรแล้ว
ใช่ค่ะตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์มากถูกต้องเลย
จิ้มเลยจะไปศูนย์ไหน
อันนี้เหมาะมาก
ปังสุด
ๆ เลยนะคะ ระบบ T-Connect Telematics ค่ะ
อ่า ใช่ค่ะพี่เมย์ แล้วพี่เมย์ระบบขนาดนี้ ดีไซน์เก๋ขนาดนี้สองสามล้านปะเนี่ย
ไม่สองสามล้านแน่นอน พี่เมย์ให้ทายมาตูมว่าราคาเนี้ย
อ่ะ
ถ้ามาตูมเห็นออปชั่น เห็นดีไซน์
โอ้โห
มาตูมคิดว่าราคาอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่
พี่เมย์แค่ Karl Lagerfeld เนี่ย เท่าไหร่แล้ว
แบรนด์ของเขาใช่ไหมคะ
แบรนด์ของเขาเท่าไหร่แล้วกว่าจะออกแบบแล้วโตโยต้ารถเขาระบบ
เอาค่ะ
T-Connect ดีไซน์สองสามล้าน
ใช่ พี่เมย์พูดเลยว่าทุกคนจะคิดว่าอย่างนี้ รู้ไหมคะว่าระบบของตัวรถ
อ่า
นอกจากที่บอกว่าระบบความปลอดภัยใช่ไหมมี
ค่ะ
ที เอ็น จี เอ จุดศูนย์ถ่วงต่ำขับขี่ปลอดภัยแล้วยังไม่เท่ากับว่าราคาจับต้องได้มาตูม
เท่าไหร่เอ่ย
ราคารถคันนี้นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวบอกปุ๊บมาตูมต้องว้าวแน่ๆ พี่เมย์บอกเลยเตรียมตัวว้าวไว้ได้เลยนะหนึ่งล้านสองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทค่ะ
อ่า
ราคา
ล้านสองกว่ากว่า
ล้านสองนิด
เฮ้ยถามจริง
ๆ ใช่ หลายคนคิดว่า โอ้ ลูกค้าพี่เมย์มาตอนแรกแบบเข้าใจว่าล้านเจ็ดล้านแปดแต่ปรากฏว่าพอมาเห็นตัวล้านสองนิดๆน่ะ
ค่ะ
บวกกับออปชั่น บวกกับแคมเปญที่เรามีให้กับลูกค้า พูดเลยว่ามันคุ้มมากๆเลยค่ะตัวนี้
คุณอย่างที่เรารู้กันว่าดีไซน์เนี่ย โอ้โห แค่ล้านสองก็ไม่พอแล้วนะ แล้วระบบของ Toyota อย่างที่ทุกคนรู้มีทั้ง T-Connect ที เอ็น จี เอ โอ้โห สารพัดประโยชน์ แล้วก็ขับไปเนี่ยมีแต่คนมองล้านสองนี่คือ
และยังไม่หมดเท่านั้นนะมาตูม
ค่ะ
ใครที่ออกรถวันนี้ยังได้ Karl Lagerfeld Set อีก ซี เอช อาร์ Karl Lagerfeld Set ตัวนี้ได้แก่อะไรบ้างให้ทาย
อ่า
กระเป๋าเดินทางค่ะ สวยๆ เก๋ๆ
เอ้ย ได้กระเป๋าเดินทางด้วย
ใช่
ค่ะ
มีหมวก มีพวงกุญแจ มีอะไรพวกนี้เต็มมากๆเลย
เป็นของแถมจากตัว C H R Karl Lagerfeld ตัวนี้
Design by ซี เอช อาร์ Karl Lagerfeld นี่เลย
โอ้ย
ถือกระเป๋าเดินทางก็เก๋
รอด
remark เลย Karl Lagerfeld ไม่ใช่มีใครจะมีได้
เดี๋ยวนะพี่เมย์ใช่ที่เขาบอกว่ามันเกือบห้าหมื่นไหม
ถูกต้องเลยค่ะ
คูณของแค่ของแถม
ตัวนี้เลย
gift set gift voucher อะไรพวกเนี้ยมันเกือบห้าหมื่นแล้ว
ใช่คุ้มยิ่งกว่าคุ้มค่ะมาตูม พี่เมย์พูดเลย
มาก ค่ะพี่เมย์ และทีนี้ ที่พระรามสามเนี่ยต้องบอกว่าเขามีโปรโมชั่นอะไรบ้างพี่เมย์
เอาจริงๆไหมคะ
ถ้าจะจองรถ
สำหรับ Toyota at United ของเรามีโปรโมชั่นที่พูดตรงๆว่าถ้าสนใจทักหาเรา inbox เนี่ย บอกได้เลยว่าคุณจะต้องว้าวว้าวแล้วก็ว้าวอีกว้าวแล้วว้าวอีก
อ่า
เพราะว่ามันคุ้มสุดๆเลยนะคะ และที่สำคัญตอนนี้ลดเหลือจำนวนจำกัดแล้วด้วยนะมะตูม
ค่ะ
เพราะเนื่องจากว่านอกจากจะมี
โอ้โห
สองร้อย คันยังไม่เท่ากับว่าตอนนี้จำหน่ายไปได้ค่อนข้างแบบ
ค่ะ
เยอะละ เหลือแค่ไม่กี่คัน
อ่า
จริงๆพูดเลย
คุณคะ ก็ต้องบอกว่านะคะที่นี่นะคะอยากให้ลองทักมาคุยทักมาสอบถามก่อน Toyota at United พระรามสามเนี่ยเขาการันตีไปด้วยยอดขายที่แบบ
เยอะมาก
ถ้าไม่เด็ดจริงอ่ะคนไม่มาซื้อที่นี่ถูกไหมพี่เมย์
ใช่ค่ะ เพราะเนื่องจากว่า
โอ้โห
location ของเราส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในเมืองไง ลูกค้าข้างในเมืองหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดจริงๆคือถ้ามองหาตัวนี้ปุ๊บเนี่ยมาหาเราได้ง่ายค่ะ
ค่ะ อ่า
ขึ้นทางด่วนรถไฟฟ้าทุกสิ่งทุกอย่างมาถึงตรงนี้ได้ง่ายเลย
ต้องเรียกได้ว่าโชว์รูมเราเนี่ยนอกจากเก๋แล้วก็อยู่กลางเมืองด้วย
ใช่ค่ะ
สะดวกสบายนะคะโอ้โหสำหรับวันนี้มะตูมได้ข้อมูลจากพี่เมย์เนี่ยเยอะมากๆเลยมันทำให้ตัดสินใจจองรถนะคะ C H R by Karl Lagerfeld เนี่ยได้ง่ายขึ้นมากๆเลยท่านใดที่สนใจนะคะมาที่นี่เลยก็ได้จะ walk หรือจะโทรมาสอบถามก็ได้นะคะมาเจอกับพี่เมย์นะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ปรึกษาการขายหลายๆท่านเลยนะคะ
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณพี่เมย์มากๆเลยสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะพี่เมย์
สวัสดีค่ะ
โอ้โห อะไรค่ะ ตอนนี้เนี่ยก็ได้ทำความรู้จักกันแล้วเนี่ยกับ Toyota C H R by Karl Lagerfeld เนี่ยต้องบอกว่าเป็นการดีไซน์ระหว่างแฟชั่นนะคะเอามาผสมผสานกับรถยนต์ที่ลงตัวมากๆเลยนะคะใครที่ต้องการทดลองขับนะคะหรืออยากจะมาจับจองเป็นเจ้าของสำหรับคันนี้มีเพียงแค่ สองร้อย คันในประเทศเท่านั้นนะคะสามารถทำการติดต่อมาสอบถามข้อมูลนะคะหรือติดต่อมาที่ call center ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า สาม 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 แปด แปด นะคะกับ call center Toyota at United หรืออีกช่องทางหนึ่งนะคะเป็นช่องทางของ ไลน์ แอดนะคะและก็ Facebook นะคะ Toyota at United ก็ได้เช่นเดียวกันนะสำหรับครั้งหน้านะคะมะตุ้มจะพาทุกท่านนะคะไปพบกันที่โชว์รูมไหนนะคะที่สาขาไหนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์และกด See First ให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ